เห็นบ่กับข้าว
เอาบ่จัดแล้วจังโกด
มันสูงที่ทำนี่บ่
สูงกว่าหันนะขึ้นสูงก็บ่เห็นดอกเพราะว่าถ้วยตรงๆบ่อันนี้
หวานบ่
มันบ่
ยำได้บ่ผู้แพ้ว
พออยู่โรคใส่อะ
พริกเราเผ็ดเดี๋ยว
นี่ซิมเบิ่ง
ยังหากัน
เอ้ย
ยังไง
แก้ว
แจบางดาเพิ่นนี่ล่ะ
บ่แม่นอันนี้บ่แม่นแมงดา
ไปเนาะ
ซื้ออิหยังเอาไปกินจัง
หมูปิ้ง
มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อกินข้าวเที่ยงกัน ต้มไส้ตัน
อืม
เฮ้ยมีกับพยายามไปซื้อเนาะ
กินกับข้าวหมู
ไปซื้อลาบซื้อก้อยมากิน
เกิบเป็นชั้นทางเพิ่นนั่นเลย
แต่มาม่าบ่มีแรงเลย
เจ้ามันยังจอยแล้ว
บำรุงเด้อบำรุงเด้อ
อ่ะ น้อยกินข้าวกับผู้สาว
ถ้าสวนพวงลืมจะลืมทวงเด้อ
เอ้าเนี่ยท่วงเราตัว
โอ้โห แต่ว่าเราก็คิดว่ากล้าอยู่แบบนั้น
อืม
ยังอ่ะ
ยังตาม
เส้นให้
ตามพญาเพชรนึกว่าเราแกล้งเลย
สี่ขวด เราเป็นคนเสร็จ
ก็คือเจ้าเซ็ตนี่นะ
เอาคนเส้นแล้วปะ
อืม
ขาดพวงเราแล้ว หยาดาเลยแล้ว
ลืมได้ตอนเป็นพวง
อืม
มีมะขามมีปังนาวใส่ อย่ามันเน่าเบิด
นี่
มาถามยามนี่พากันกินสมเบิด
นะ นี่สั่งน้ำเนี่ยครัวแล้วเนี่ยแล้วนะ ขาม
ผู้สาวผู้สาว
อืม
ให้เราซื้อมาให้เนาะ
อืม สดๆหมกลาย เหมือนกินสมห้าวดอก
อืม
อืม
อืมว่ารู้
ต้มไข่หมูแจ่ว
อืม
น้ำมันครัว
แล้วมันแรงเอาง่าย
ข้อยซื้อมาพอ 3 เดือนแล้วจะเบิ่งมันจะหลอกบ่เลยจะเบิ่งไง
อืมอืม
อืม
เฮ้อ
อันนี้เช้าเช้า
อันนี้เนาะ มาพักใส่หน่อย
มันหมายพอ3 เดือนแล้วดูเบิ่งเว้ย
อืม เฮ็ดจะได้จังหวะผู้เก็บก็ไปดูเก็บแท้
หูเอาบ่บ่จักว่า
<laughs> หน่วยน้อย
บ่คมบ่
ปานน่ะคือบ่ขุดมาให้ปลูกเองเลยเนาะ
คม <laughs> คมอยู่หั่นแหล้วว่าดูเก็บหน่วยหน่อยหนึ่ง
เอามาปลูก ที่บ้าน
เออจะบอก
หน่อยๆนะ
ง่ายกว่านี้อยู่ดอก
ข่อยเราบ่เห็นมีแถวเฮือนข่อยนะ
ในสระในแจเสาค่ะ
หน่วยใหญ่มันกินยาก
ยามไปอันร่วมไปยังก็เจ้าเก็บ
ให้อาหารรอดเก็บมาเว้ย
อืม
คันยังหัวไปวางแคมเหลาละค่ะ
ข่อยมัก
หมักไส้บอกง่ายอย่างเก็บ
อืมออมไปกบแบบหน่อยๆนั่น
บักเนาะก็เหมือบ่
จักเลย
เห็นมันลง
เหมือนน้ำเกินทหารบอก
มันเห็นมันใส่อันหนูลายคือว่ะ
บอก
คือใส่แล้วประจักษ์เสือจำมันเหมือนอะเห็นมันเอาลง มันปั่นคน
เมื่อทำปวดพระ นางแวมบ่ได้บ่วงมันคือบ่วง
เป็น
บ่
หวังมาหาอันนี้พวก
ไปแพ้นำแพ้บ่มา
บ่กิน
มันบอกว่าต้มใส่ตันเลยมันบอกว่า แนวเขาย่ำนะมันแนวที่ต้มกิน ใส่อันนี้นะ เขาย่ำ
แบบเบิด
ห้ามผสมสดนะ
อืม
โกโก้นะ ต้มไว้อยู่ฮะมันให้จะเปื่อยอ่ะเดี๋ยวมันบ่เปื่อยแล้วต้มปลาไว้
เอาไว้ทักคนมา
มันบ่หยาบนะอันนี้
บอก
อืม มืดยำกุดๆนะ
เปื่อยกว่านี้ก็บ่เปื่อยแหละเพราะว่า
อืม
ผักมันยัง
เลยจำเจ็มมาละ
สะหรือเปล่าผม
อืม
หยัง
ผมปลอม
โอ้ยก็ว่าสร้างเป็นกีบเป็นนำเพราะว่าได้ผม
เอ้า
มันจะแบบนั้นแล้วเขาเอาลงเลยแหละ
มาแล้ว
แม่ มันเป็นก็กีบแล้วมันก็เป็นนุ่นๆอยู่นั่นนี่อันเดียวบ่ได้เป็นผมแล้วมันเท่ากับมัดผมขึ้น
โอ้ย อันนั้นก็มี คนก็เลยว่าอยากได้แบบนี้เฮ็ดเอาใหายเบิ่งให้มันเป็นแบบนี้เนาะ
เออแบบนี้ก็เอาว่ามันได้แล้วก็ได้ เป็นหยัง เอาไว้ย่ามหัวโป ย่ามโปกว่านี้ยังใส่
ข้อยทาผมมาขึ้น บ่นว่ามันคนเป็นโรค
หยังคือคนบ่มีแขวแบบปั๊บ แบบเอาฟันหยำ
ยังไง
ผม
โอ้ย
คือเอาฟันหยำ
เอาอีกอยู่บ่เดี๋ยวไปปีแก่เอาอีกเนาะ
พอไว้ชำนี้คนเด้อพี่น้องจ้า ขอบคุณที่เข้ามารับชมช่อง YouTube แม่น้องแซมใจรักด้วยค่ะเด้อ ต้มไส้ตัน
ไม่มอยเด้อแม่เอ้ยอยากกินแท้